สยบฟ้าพิชิตปฐพี เล่มที่25บทที่7สนทนาเรื่องฟ้าบนโต๊ะอาหาร เนื้อแพะกินแล้วไม่เหมือนเนื้อแพะแต่สุดท้ายก็อยากเป็นเนื้อ ไม่ว่าอย่างไรมีเนื้อกินก็ถือเป็นเรื่องโชคดี ดังนั้นจอมปราชญ์หลังจากโมโหแล้วจึงได้แต่กินเนื้อต่อไป เพียงแต่ตอนกินจะถอนใจยังเศร้าสร้อยอยู่ตลอด มองเนื้อแพะแล้วถอนใจมองสางแล้วถอนใจ มองท้องฟ้าแล้วถอนใจสังสางไม่อาจเข้าใจว่าจอมปราชญ์เป็นอะไรหนิงฉุยก็ไม่อาจเข้าใจจึงตบบ่านางสื่อความหมายว่าไม่เป็นไรมันกระเถิบเข้าไปใกล้ๆจอมปราชญ์ลดเสียงต่ำถามว่า อาจารย์เรื่องนี้จัดการยากมากใช่หรือไม่ ที่มันพูดย่อมหมายถึงเรื่องที่จอมปราชญ์ช่วยสังสางและสู้กับเผ่าเทียน จอมปราชญ์กล่าวอย่างหดหู่ว่า แน่นอนว่าจัดการยากมากหนิงเฉียฟังแล้วตกใจถามเสียงสั่นว่า สางสางคงไม่เป็นไรใช่ไหม จอมปราชญ์ได้ฟังก็โกรธจัดตำหนิอย่างรุนแรงว่า นี่แต่ห่วงปัญญาไม่ห่วงข้าผู้เป็นอาจารย์แม้สักนิดรู้จักคำว่ากตัญญูบ้างไหม นางกินยาเข้าไปแล้วยังจะเป็นไรอีกกลัวนางตายเหรอ ข้าตายแล้วก็ยังไม่แน่ว่านางจะตายตอนนี้ข้าห่วงแต่เรื่องเนื้อเท่านั้น ข้ากินเนื้ออย่างไม่รู้รสชาติแล้วหนิงเฉียยกแขนเสื้อขึ้นเช็ดคราบน้ำลายและคราบน้ำมันที่เปรอะหน้า อาจารย์อารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหรือเป็นเพราะเหนื่อยจากการสู้กับขุนพลเทพแห่งแสงสว่าง พอคิดถึงตรงนี้มันไหนเลยยังมีอะไรไม่พอใจ รีบไปช่วยสังสางปฏิบัติจอมปราชญ์ให้กินเนื้อและดื่มสุราอย่างเอาใจใส่ ตอนตักน้ำแกงสังสางกล่าวปลอบใจมันเบาๆ ผู้คนพูดกันว่าคนชรามักทำตัวเหมือนเด็กจอมปราชญ์อายุมากแล้วอารมณ์จึงเปลี่ยนไปคล้ายอารมณ์ของเด็ก พวกเราเอาใจท่านให้มากๆก็ได้แล้วหนิงเฉวยหันกลับไปมองจอมป่าที่นั่งอยู่บนพื้นหญ้าดื่มสุราไปพลางด่าฟ้าด่าดินไปพลาง กล่าวอย่างเป็นคนว่า อาจารย์จะอารมณ์เสียแค่ไหนข้าก็ทนได้แต่ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ขาแพะย่างกินไม่หมดแม้สำหรับหนิงเฉวยและสางสาง นี่คือขาแพะที่อร่อยที่สุดที่ชีวิตนี้เคยกินมา แต่พวกมันกินได้ไม่เท่าไหร่ก็อิ่มแล้วส่วนจอมปราชญ์นั้นไม่ชอบกิน จอมปราชญ์เป็นคนที่กินจุที่สุดของสารศึกษาหนิงเฉวยและสังสางที่เคยเป็นแม่ครัวของสารศึกษาอยู่ ช่วงเวลาหนึ่งต่างรู้ดีหนิงเฉวยถึงกับรู้ว่าการจัดลำดับความแข็งแกร่งของสารศึกษาความจริงแล้วไม่เกี่ยวกับลำดับเข้าสำนักแต่พิจารณาจากความกินจุ อย่างเช่นศิษย์พี่ใหญ่ที่อ่อนโยนสงบเงี่ยมถ้าประชันเรื่องกินอย่างจริงจัง ศิษย์พี่รองต่อให้ถอดสายคาดเอวออกก็เทียบไม่ติด สั่งสางถามจอมปราชญ์ว่า ท่านผู้เฒ่าขาแพะที่เหลือพวกนี้จะทำอย่างไรส่งกลับไปที่กระโจมหรือ โอ้มันกินขาแพะย่างทุกวันกินจนเบื่อนานแล้วไหนเลยจะยอมกินของเหลือส่งกลับไปให้พวกมันมีแต่เสียเปล่า จอมปราชญ์บอกไปไหนให้นางวางขาแพะย่างที่เหลือลงจากนั้นก็ผิวปากไปทางเนินหิมะทางทิศเหนือ เสียงผิวปากไม่ดังมากแต่กลับถ่ายทอดไปไกลฝูงแพะที่กำลังก้มหน้ากินหญ้าอยู่ต่างเงยหน้าขึ้น เพียงไม่นานพื้นทุ่งร้างพลันสะเทือนเล็กน้อยฝูงแพะในทุ่งหญ้าคล้ายรับรู้ได้ถึงภัยอันตราย จึงหนีการกระเจิงลงไปทางใต้มีบางตัวตกใจ จนต้องแกล้งตายนอนนิ่งอยู่กับที่ เจ้าดำกำลังไปกินขาแพะย่างอยู่มันเงยหน้าขึ้นทันที จ้องมองทิศเหนืออย่างตื่นตัว ขนแผงคอพิ้วสวายตามสายลม ดูไปคล้ายจะตั้งฉานขึ้น จากเนินหิมะหมาป่าหิมะร่างใหญ่เดินช้าเคียงคู่มากับหมาป่าตัวผู้ธรรมดาที่ผอมแห้ง ไม่แม้แต่จะมองแพะที่แกล้งตายอยู่ในทุ่งหญ้าพวกมันเดินเข้ามาเรื่อยๆ เจ้าดำยิงฟันขาวคำรามฮีอย่างเกรี้ยวกราดไปทางหมาป่าสองตัวนั้น มันรู้ดีว่าหมาป่าหิมะน่ากลัวขนาดไหนและรู้ด้วยว่า หมาป่าธรรมดาที่ดูสู้ผอมตัวนั้นก็น่ากลัวไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย แต่ในเมื่อจอมปราชญ์อยู่ข้างๆมันก็คิดว่าตนเองไร้เทียมทานในปฐพี หมาป่าหิมะนั้นเป็นตัวเมียพอนั่งลงบนทุ่งหญ้าจึงเหมือนมีกองหิมะเล็กๆกองหนึ่งเพิ่มขึ้นมา สั่งสางมองมาด้วยความประหลาดใจพอยื่นมือออกไปลูบก็พบว่า ขนของหมาป่าหิมะอ่อนนุ่มมาก หมาป่าหิมะไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ นั่งนิ่งปล่อยให้สังสางลูบเล่นสีหน้าดูสงบนิ่งอ่อนโยนตอนที่มันได้กลิ่นจางๆตัวสังสาง ในแววตาคล้ายปรากฏความรู้สึกนึกคิดและได้รับการปลอบประโลมใจ หมาป่าตัวผู้ที่ผอมแห้งนั่งอยู่หน้าจอมปราชญ์สองเท้าหน้ายกขึ้นมาที่หน้าอก ทำการคารวะประหนึ่งเป็นศิษย์หนิงเฉวยยืนอยู่หลังจอมปราชญ์ เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่าน่าสนใจ จอมปราชญ์บอกหนิงเฉวยให้ส่งขาแพะย่างที่เหลือให้หมาป่า หมาป่าผอมรับขาแพะมาและไม่ได้กินทันที แต่คารวะจอมปราชญ์ด้วยความเคารพนบนอบ จากนั้นใช้สายตาที่น่าเกรงขามมองคู่ของมันครั้งหนึ่ง หมาป่าหิมะสีขาวโพลนเดินห่างจากสังสางอย่างอะไรอาวรณ์ มาคารวะจอมปราชญ์ จอมปราชญ์เห็นขนพรุงพลางบนตัวของหมาป่าตัวผู้ก็รู้ว่าหลังจากฝูงหมาป่าลงใต้แล้วการใช้ชีวิตในทุ่งร้างช่วงที่ผ่านมา คงไม่สุขสบายนักจึงยื่นมือไปลูบศีรษะมันเบาๆหมาป่าผอมปล่อยให้จอมปราชญ์ลูบโดยไม่ขยับตัวแม้แต่น้อยร่างกายสั่นระลิก เห็นได้ชัดว่ามันรู้สึกสะเทือนใจมาก และก็รู้สึกโชคดีมากในเวลาเดียวกันจอมปราชญ์มองมันพลางกล่าวว่า ไม่รู้ว่าต่อไปจะได้พบเจ้าอีกหรือไม่ดังนั้นถึงเรียกเจ้ามา ตอนนี้สังสางเดินเข้ามาได้ยินคำพูดของจอมปราชญ์ไม่รู้เพราะเหตุใดจึงรู้สึกเศร้าใจ จอมปราชญ์มองนางพลางกล่าวว่า นี่คือพ่อแม่ของเสี่ยวไปลูกหมาป่าหิมะของถางถาง ในที่สุดสังสางก็รู้ว่าเพราะเหตุใดเพื่อนคู่หมาป่าหิมะจึงปรากฏสีหน้าแบบนั้น คิดว่าคงคิดถึงลูกที่อยู่ไกลถึงภูเขาหลังสารศึกษา ความเศร้าในใจพลันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวี หลังจากหมาป่าทั้งสองจากไปรถม้าสีดำแล่นออกจากเผ่า คนเลี้ยงสัตว์ซึ่งถูกตัดขาดจากโลกภายนอก กีบเท้าม้าที่ติดกลิ่นหอมของเนื้อแพะย่างเหยียบย่ำหญ้าเขียวบนทุ่งร้างรอยย่ำที่ทิ้งไว้ดึงดูดมดมามากมาย ในประตูรถสั่งสางกระทุบหลังให้จอมปราด ตอนนี้ราวกับว่านางหายป่วยแล้วงานของสาวใช้แบบนี้เป็นงานที่นางถนัด จอมปราดก็ชอบให้นางรับใช้ดวงตาค่อยๆหลีลงราวกับว่า จะสับประงกกลับหนิงเสวี่ยพองสางยิ้มพูดแบบไม่ออกเสียงว่าลำบากเจ้าแล้ว สั่งสางยิ้มพลางใส่หน้าเป็นไหนว่าตนไม่ลำบากแม้แต่น้อยยินดีรับใช้จอมปราด ทุ่งร้างกว้างใหญ่แม้มีชาวหมานจำนวนมากอาศัยอยู่ แต่เมื่อเทียบกับจงหยวนยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่บางตา ในยามปกติต่อให้แล่นรถม้านานหลายวันก็เป็นไปได้ว่าจะยังไม่เจอผู้คน การเดินทางช่างเงียบสงบหนิงเฉวียใกล้จะหลับเต็มทีทันใดนั้นนอกหน้าต่างพลันบังเกิดเสียงดังอึกทึกมีเสียงตะโกนขายของ เสียงตวาดขอทางเสียงเสียวเอ้อต้อนรับแขกเสียงกีบเท้าม้าและเสียงพูดคุยทักทาย ไฉนทุ่งร้างจึงเปลี่ยนเป็นคึกคักอย่างนี้หรือว่าเจ้าดำ หาเผ่าใหญ่เจอแล้วหนิงเฉวียสงสัยจึงเลิกม่านออกไปข้างนอก ทันใดนั้นร่างกายมันแข็งทื่อ สั่งสางที่ริมหน้าต่างยื่นศีรษะออกไปดูภาพที่ได้เห็นทำให้ตกใจจนแทบร้องออกมา ขณะนี้รถม้าจอดอยู่บนถนนที่คึกคักสายหนึ่ง ริมถนนมีสิ่งปลูกสร้างแน่นขนาดผู้คนพลุกพล่านเดินผ่านไปมา มีร้านค้ามากมายเสียงของพ่อค้าเร่ดังอยู่ไม่ขาด มีเสียงตวาดขอทางของคนแบกเกี้ยว มีเด็กหนุ่มที่หยิ่งผยองขี่ม้าผ่านมาหนิงเฉวียไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนแต่ที่รู้แน่คือที่นี่ไม่มีทางใช่ทุ่งร้าง จอมปราดตื่นแล้วมองเด็กสองคนที่ตะลึงอยู่ริมหน้าต่างก็ถามขึ้นว่า ถึงแล้วหรือสั่งสางพยักหน้าตามจิตใต้สำนึกจากนั้นก็รู้สึกว่า ไม่ถูกต้องจึงหันไปมองจอมปราดและบอกว่า พวกเรามาถึงสถานที่แห่งหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน จอมปราดมองออกไปนอกหน้าต่างก่อนบอกว่า ถูกแล้วที่นี่คือเมืองหลวงของแคว้นซ่งหนิงเฉวียแตกตื่นแซงสางแตกตื่นพวกมันไม่เข้าใจ ก่อนหน้านี้พวกมันยังเลี้ยงขาแพะอยู่ทางทิศเหนือของทุ่งร้างเหตุใดครู่ต่อมา จึงมาถึงเมืองหลวงของแคว้นซ่งได้แคว้นซ่งอยู่ห่างไกลถึงริมทะเลตงไห่ ห่างจากทุ่งร้างตอนเหนือนับหมื่นลี้ เจ้าดำแตกตื่นที่สุดตลอดทางเป็นหมานที่ลากรถหนิงเฉวียกับสังสางมองไม่เห็นกระบวนการแต่มันเห็นอย่างชัดเจน ข้างหน้าคือผืนหญ้าชัดๆแต่ตอนที่เท้าได้เหยียบลงไป กลับเหยียบลงบนถนนศิลาการเคลื่อนย้ายหมื่นลี้ในพริบตาเช่นนี้ทำให้มันตกใจจนแทบล้มขาชี้ มีเรื่องราวมากมายที่สำหรับคนธรรมดาแล้วเป็นไปไม่ได้ แต่ขอเพียงจอมปราชญ์ลงมือก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เช่นสังสางที่ป่วยหนักยากรักษาหนิงฉุยที่บาดเจ็บไปทั้งตัว ตอนนี้พวกบาดล้วนหายดีแล้ว มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีคำอธิบาย แต่ขอเพียงเกี่ยวข้องกับจอมปราชญ์ก็จะมีคำอธิบายหนิงเฉวียและสังสางในตอนนี้คิดตรงกันเช่นนี้เพราะจอมปราชญ์ไม่ใช่คนธรรมดาหนิงเฉวียนั้นถึงขั้นคิดด้วยซ้ำว่าจอมปราชญ์ไม่ใช่คน รถม้าสีดำแล่นช้าๆไปบนถนนที่เจริญในเมืองหลวง ของแคว้นโซ่ฝูงชนรอบอารามเต๋ากำลังอธิษฐานเพื่อสงครามศักดิ์สิทธิ์ในทุ่งร้าง พวกมารยังไม่รู้บทสรุปของสงครามยิ่งไม่รู้ว่าบุคคลที่เป็นหัวใจสำคัญของสงครามตอนนี้ มาอยู่ที่แคว้นซ่งแล้วมาอยู่ใกล้ๆพวกมารแล้ว กระทั่งพวกมารสังเกตเห็นแล้วว่ารัตติกาลล่าถอยแสงสว่างผิดแผกกลบเร้น ฟ้าสีครามเมฆสีขาวอย่างปกติภาวะปรากฏขึ้นอีกครั้ง ผู้คนของแคว้นซ่งต่างลุกขึ้นยืน การดำเนินชีวิตกลับสู่สภาพปกติรวดเร็ว อย่างไรเสียก็ไม่ใช่ทุกคนที่สนใจเรื่องที่เกิดขึ้นในทุ่งร้างตอนเหนือ บางคนก็สนใจการค้าและอาชีพของตนเองมากกว่า รถม้าสีดำหยุดอยู่หน้าเหลาสุราที่ไม่เป็นที่สะดุดตาแห่งหนึ่ง เสียงผู้คนในเหลาสุรากลับมาอึกทึกคึกโครม เสียงท้าดื่มสุราดังไม่ขาด จอมปราชญ์พาหนิงเฉวียกับสังสางเข้าไปในเหลา เดินผ่านบรรดาลูกค้าของร้านขึ้นไปบนชั้นสามที่ค่อนข้างเงียบสงบ เมื่อคู่ยังคุกเข่า ตัวสั่นงอนงกอยู่ที่พื้นตอนนี้เริ่มดื่มสุราและกินอาหารแล้วที่การค้าของเหลาสุราคึกคักขนาดนี้ เพราะนอกจากผู้คนต้องการใช้เหล้ามากดข่ม ความกลัวแล้วเหตุผลที่สำคัญกว่าคือทุก คนทุกคนล้วนต้องกินข้าว จอมปราชญ์มองลูกค้าที่อยู่ชั้นล่างพลางกล่าวว่า สำหรับคนธรรมดาการกินข้าวคือเรื่องที่สำคัญที่สุด ที่ต้องกินข้าวก็เพื่อให้มีชีวิตและการมีชีวิตสำคัญกว่าสงครามในทุ่งร้าง สำคัญกว่ากฎหมายสำคัญกว่าคุณธรรมสำคัญกว่าความศรัทธาสำคัญกว่าทุกๆเรื่อง การมีชีวิตคือเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเป้าหมายหนึ่งเดียวที่คนเราเกิดมา สิ่งจำพวกอารมณ์ความรู้สึกหรือสติปัญญาความรู้ล้วนเป็นเครื่องประดับของการมีชีวิต ต้องเข้าใจลำดับความสำคัญนี้ให้ถ่องแท้หนิงเฉวียคิดไตร่แล้วกล่าวว่า แต่คนเราเกิดมาแล้วย่อมต้องใฝ่หาความหมายของการดำรงอยู่ไม่เช่นนั้นชีวิตก็แห้งผาก หาความสนุกสนานไม่ได้ จอมปราชญ์กล่าวว่า แน่นอนว่าต้องมีสิ่งที่ใฝ่หาบ้างแต่ก่อนอื่นเจ้าต้องมีชีวิตเสียก่อน จึงมีคุณสมบัติค้นหาความหมายของการดำรงอยู่อะไรนั่น ก็คือต้องเห็นแก่ตัวอย่างที่สุดและต่อต้านการเสียสละอย่างนั้นหรือ การมีชีวิตที่ข้าพูดถึงไม่ใช่การมีชีวิตของคนคนเดียวแต่เป็นการมีชีวิตของคนจำนวนมาก ดูเหมือนจะซับซ้อนมากอาจารย์ท่านต้องการจะสอนอะไรข้ากันแน่ ข้าอยากบอกเจ้าว่าในเมื่อการมีชีวิตคือเรื่องที่สำคัญที่สุด เช่นนั้นการกินข้าวก็คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกหนิงเสวียลูบท้องไปมาใจคิดเพิ่งกินขาแพะย่างมายังจะกินอะไรอีก ยังไม่ทันที่มันจะเข้าใจอะไรจอมปราชญ์ก็ได้เอารายการอาหารมาสั่งอาหารไป18อย่างแล้ว จอมปราชญ์ชอบกินและเชี่ยวชาญเรื่องการกิน ขอเพียงมีจอมปราชญ์อยู่เรื่องสั่งอาหารก็ไม่ต้องถึงมือผู้อื่น สิ่งที่เรียกว่าความสมดุลของอาหารจอมปราชญ์จับคู่ได้อย่างลงตัวที่สุดแค่ฟังชื่อรายการอาหารที่สั่งไปก็เพียงพอให้คนน้ำลายสอแล้ว อาหารที่สั่งไปมองดูเรียบง่ายแต่ที่จริงแล้วให้ความสำคัญ กับวัตถุดิบมากจะต้องถามในทันที ระยะห่างของเวลาในการยกอาหารแต่ละอย่างมา จอมปราชญ์ก็คำนวณไว้เรียบร้อยตอนนี้เผือกกวนแช่แข็งโถหนึ่งมาวางบนโต๊ะแล้ว สิ่งที่ของหวานต้องมีก็คือความหวานที่ข้าเกลียดที่สุดคือพวกที่กินของหวานแต่ก็อยากได้รสจืดๆถ้าอยากได้รสจืดก็กินน้ำสิจะกินของหวานทำไม จอมปราชญ์ตักเผือกกวนแช่แข็งรสหวานฉ่ำให้สางๆหนึ่งชาม ราวบอกว่าให้นางกินมากหน่อยจากนั้นตักให้ตนเองหนึ่งชามสุดท้ายมองหนิงเฉียพลางกล่าวว่าการสู้กับฟ้ามีความสุขอย่างไม่สิ้นสุดแต่ทำไมต้องสู้หนิงเฉียกำลังตักเผือกกวนให้ตนเองฟังแล้วอดชะงักไม่ได้ใจคิด เมื่อครู่ท่านยังพูดเรื่องการสั่งอาหารและหลักการของการกินอาหารอยู่เลย ไม่ทันไรก็เปลี่ยนหัวข้อมาเป็นการสู้กับฟ้ากระทันหันเกินไปจริงๆ จอมปราชญ์ถามว่า ในวัดร่านเก๋อเจ้าเด็กฉีสานไม่เคยพูดเรื่องนี้กับเจ้าบ้างเลยหรือหนิงเสวียนึกถึงบทสนทนาระหว่างตน กับฉีสานต้าสื่อกลางฝน ฤดูศาสตร์หน้าวิหารพุทธ ในบทสนทนานั้นฉีสานต้าสื่อกล่าวถึงตำนานเรื่องการอยู่เหนือด่านทั้งห้าของปฐมพุทธะ กล่าวถึงด่านสูงสุดหลายด่านในโลกมนุษย์เช่นด่านอมตะของภาคมาร ด่านนิพพานของนิกายพุทธ ด่านเถินหาวของนิกายเต๋าและด่านเหนือสามัญของสาศึกษา ตอนนั้นฉีสารต้าซือกล่าวว่าอีกหลายหมื่นปี จากนี้อาจมีคนเดินไปถึงปลายทางอันยาวไกลของการฝึกอาจมีคนบรรลุถึงอีกฝั่งได้และก็อาจมีคนสามารถไม่แก่เฒ่าไปตลอดกาลได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของเฮ่าเทียนหนิงเสวี่ยสนใจมากกว่าการกลับสู่อ้อมกอดของเฮ่าเทียนที่แท้แล้ว หมายถึงการตายหรือการเป็นอมตะ ฉีสารต้าซือไม่สามารถตอบปัญหาข้อนี้ ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว ปฐมพุทธะผู้ซึ่งเคยเดินไปถึงจุดนั้นรวมถึงเหล่าผู้อาวุโสนิกายเต๋ารุ่นก่อนๆ ก็บรรลุด่านเหินหาวกลายเป็นเสียนที่ล้วนไม่ได้กลับมาตอบ ซึ่งนี่คือข้อสงสัยที่สำคัญที่สุด และเป็นความน่ากลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการฝึกฌานช่วงสุดท้ายของบทสนทนานั้นหนิงเสวี่ยถามว่าไม่เคยมีผู้ใดสามารถเหินหาวขึ้นฟ้าได้เลยหรือคำตอบของฉีสารต้าซือคือไม่มีใครสามารถหลบหนีจากวัฏจักรของธรรมชาติภายใต้โลกของเฮ่าเทียนได้ วันนั้นวิหารพุทธในฝนฤดูสารทเปลี่ยวร้างมากท้องฟ้าในฝนฤดูสารทน่าหดหู่มากหนิงเสวี่ยรู้สึกว่าร่างกายหนาวเย็นมากเพราะมันได้ประจักษ์อีกครั้งว่าที่แท้วิถีแห่งฟ้าคือสิ่งที่เย็นชาไร้ความรู้สึก ฉีสารต้าสื่อละสังขารไปแล้วต่อให้ในตอนนี้ มีความคิดเห็นอะไรก็ไม่สามารถบอกหนิงเสวี่ยได้มันหวนนึกถึงบทสนทนานั้นจึงพอเดาได้ว่าจอมปราชญ์ต้องการกล่าวอะไรร่างกายพลันแข็งทื่อ เสียงผู้คนที่เหลาสุราชั้นล่างเจียวจ้าวมากแต่คนชั้นบนกลับกำลังสนทนาเรื่องวิถีแห่งฟ้าและโลกมนุษย์ความแตกต่างที่มากมายอย่างนี้ทำให้หนิงเสวี่ยรู้สึกมึนงง จนทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะรู้ว่าทำไมต้องสู้กับฟ้าพวกเราต้องรู้ว่าฟ้าคืออะไร จอมปราชญ์กล่าวหนิงเสวี่ยนึกถึงตอนอยู่ที่ภูเขาหลังสารศึกษา หลังจากอ่านคัมภีร์สวรรค์เล่มแสงสว่างและการสนทนาใต้แสงดาว กับอาจารย์ในครั้งนั้นช่วงสุดท้ายของการสนทนาจอมปราชญ์ชี้ท้องฟ้ายามราตรีพลางกล่าวข้อความที่เคยกล่าวมาแล้วก่อนหน้า เอ้าเทียนมีชีวิตหรือไม่ไม่มีใครรู้มีรูปร่างหรือตัวตนหรือไม่ไม่มีใครรู้ เอ้าเทียนอยู่ที่ใดก็ไม่มีใครรู้อีกเช่นกันส่วนเรื่องที่ว่ามันมีความนึกคิดหรือไม่ศิษย์น้องข้าได้ใช้ความตายของตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ไปแล้ว หากวิถีแห่งฟ้ามีอยู่จริงและคอยเฝ้ามองโลกมนุษย์ เช่นนั้นปุถุชนคนธรรมดาที่ดิ้นรนอย่างลำบากเพื่อความอยู่รอด หรือแม้กระทั่งผู้ฝึกฌานที่สามารถเรียกลมเรียกฝน ก็เป็นได้แค่มดปลวกเท่านั้น หากวิถีแห่งฟ้ามีอยู่จริงมันต้องไม่มีทางให้ความสงสาร หรือสนใจในมดปลวก และหากในบรรดามดปลวกเหล่านั้นมีอยู่บางตัว เริ่มงอกปีกบางๆบินขึ้นไปบนท้องฟ้า พยายามที่จะท้าทายมัน ความนึกคิดและจิตใจของมันมีหรือจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หากวิถีแห่งฟ้ามีอยู่จริงเมื่อไร้ตัวตนก็ย่อมต้องไร้จิตใจ ข้อความเหล่านี้คือความรู้ความเข้าใจแรกเริ่มที่หนิงเฉวีย มีต่อเฮ่าเทียนหรือเรียกอีกอย่างว่าวิถีแห่งฟ้า มันเคยพาสังสารหนีตายเป็นเวลานาน เคยเห็นเมฆรวมกลุ่มอีกามาเยือนครึ่งฟ้าสว่างครึ่งฟ้าดำมืด ทั้งเคยเห็นมังกรทองและขุนพลเทพแห่งแสงสว่าง ลงมาอย่างโลกเมื่อนำมาเปรียบกับที่จอมปราชญ์กล่าว ความรู้ความเข้าใจของมันที่มีต่อวิถีแห่งฟ้าจึงลึกซึ้งขึ้น ความหวาดกลัวในใจก็ลึกซึ้งขึ้นด้วยหนิงเฉวียมองฟ้าสีครามที่ไร้เมฆนอกหน้าต่างของเหลาสุรา นิ่งเงียบไม่พูดอะไร จอมปราชญ์ใช้ช้อนตักเผือกกวนแช่แข็งเข้าปากอย่างไม่รีบร้อน นั่งพิงราวลูกกรงท่าทางผ่อนคลายสบายใจ จากนั้นใช้ช้อนชี้ไปอย่างท้องฟ้านอกหน้าต่างกล่าวว่า เฮ่าเทียนไม่ใช่ท้องฟ้า หนิงเฉวียพันถามว่า เช่นนั้นเฮ่าเทียนคืออะไร ทั้งเป็นตัวแทนของความเย็นชาไร้ความรู้สึก เป็นตัวแทนของทุกสิ่งทุกอย่าง วิถีแห่งฟ้าคือกฎเช่นระหว่างสถานที่สองแห่ง ทางตรงคือหนทางที่มีระยะสั้นที่สุดรูปทรงสามด้านมีฐานมั่นคงกว่ารูปทรงสี่ด้าน แสงเคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดธรรมชาติของน้ำไหลลงสู่ที่ต่ำการเผาไหม้ต้องใช้อากาศกฎต่างๆของโลกนี้ก็คือวิถีแห่งฟ้า จากนั้นโยนช้อนในมือออกไปนอกหน้าต่าง ครู่ต่อมาบนถนนก็มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด น่าจะมีศีรษะของคนบางคน บนถนนโดนช้อนตกใส่ เช่นเดียวกับน้ำไม่ว่าสิ่งใดตกล้วนต้องตกลงข้างล่างนี่คือกฎ ชั้นล่างของเหลาสุรามีเสียงทะเลาะวิวาท น่าจะเป็นคนที่โดนช้อนตกใส่ศีรษะจะเข้ามาหาผู้ก่อเหตุ จอมปราชญ์ทำเหมือนไม่มีเรื่องนี้มองหนิงเฉวียพลางกล่าวต่อ เมื่อน้ำไหลลงไปรวมตัวกันที่ทะเลแล้วจะไม่ไหลต่อลงไปอีก ช้อนเมื่อตกลงบนพื้นหรือตกใส่ศีรษะใครก็จะไม่ตกลงไปอีก นี่ไม่ได้หมายความว่ากฎถูกทำลายแต่มีกฎอื่นเริ่มทำงาน ถ้าไม่มีกฎอื่นแทรกเข้ามา จะเกิดอะไรขึ้นช้อนขนาดจะตกลงไปเรื่อยๆจนถึงนรก หรืออาจตกลงไปบนโต๊ะกินข้าวของหมิงหวางก็ได้แต่ตอนนี้ข้าแน่ใจแล้วว่าไม่มีโลกแห่งความมืดเช่นนั้นก็ย่อมไม่มีหมิงหวาง จอมปราชญ์วางชามเปล่าลงบนโต๊ะ แล้วด่านไปที่เบื้องหน้าสั่งๆหนิงเสวี่ยเกาศีรษะกล่าวว่า เอ๊ไม่ใช่ความเฉยหรอกหรือ ความเฉยหรือเป็นคำที่ดีมากหนิงเสวี่ยเกาศีรษะกล่าวว่า เอ๊ไม่ใช่ความเฉยหรอกหรือ ความเฉยหรือเป็นคำที่ดีมากแต่ข้าเคยชินที่เรียกมันว่าทิศทางการดำรงอยู่ตามธรรมชาติของกฎหรือสรรพสิ่ง นี่คือสิ่งที่ข้าคิดว่าคือชีวิต ชีวิตหนิงเสวี่ยไม่เข้าใจโดยสิ้นเชิง จึงถามด้วยความสงสัยอีกครั้งว่า ความเฉยก็คือชีวิตอย่างนั้นหรือ ตอนที่คนเรามีชีวิตสามารถเดินกระโดดคุ้นคิดกินข้าวกระพริบตา ถ่ายอุจจาระพอตายก็กลายเป็นศพเน่าเปื่อยและโครงกระดูกย่อมทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้ รูปลักษณ์ทั้งภายในภายนอกเองก็เปลี่ยนแปลงไป พวกเรามีชีวิตก็เพื่อที่จะได้สามารถเดินกระโดดคุ้นคิดกินข้าวกระพริบตาและถ่ายอุจจาระต่อไปเพื่อที่รูปลักษณ์ทั้งภายในภายนอก สามารถดำรงสภาพอยู่ต่อไป การดำรงอยู่ต่อไปเช่นนี้ก็คือชีวิตหนิงเสวี่ยไม่เข้าใจอย่างยิ่งจึงกล่าวว่า สัตว์ก็สามารถเดินกระโดดกินข้าวกระพริบตาและถ่ายอุจจาระ แต่พวกมันไม่สามารถคุ้นคิดพิจารณา เจ้าเรืองและราขอชนะต้องสามารถคิดพิจารณาได้แน่ แต่รูปลักษณ์ของพวกมันต่างกับคน ถ้าพวกเราสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของพวกมันให้เหมือนคนเล่า เจ้าสามารถทำได้เช่นนั้นพวกมันก็คือคนหนิงเสวี่ยสายหน้าไปมากล่าวว่า แบบนี้จะสมเหตุสมผลได้อย่างไร จอมปราชญ์ย้อมถาม แบบนี้ทำไมจะไม่สมเหตุสมผล หนิงเสวี่ยตะลึงงานจากนั้นก็คิดได้สิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนคน สามารถเดินกระโดดกินข้าวกระพริบตาถ่ายอุจจาระและคิดพิจารณาแบบนี้จะไม่ใช่คนหรอกหรือ คนทุกคนล้วนอยากมีชีวิตอยู่อยากรักษาไว้ซึ่งลักษณะภายนอกและการดำรงอยู่ภายในของตนเอง นี่ก็คือชีวิตเมื่อพิจารณาให้กว้างขึ้น สังคมของมนุษย์ก็อยากรักษาไว้ซึ่งสภาพบ้านเมืองและขนบธรรมเนียมของตนเช่นกันยกตัวอย่างตัวอักษรภาพวาดกฎระเบียบดังนั้นนี่ก็คือชีวิตรูปแบบหนึ่ง จอมปราชญ์กล่าวว่า ก้อนหินก็มีชีวิตถ้า มันอยากรักษารูปลักษณ์ของตนเองมันจึงทำตัวให้แข็งหากต้องการทำลายชีวิตมันก็จะต้องเอาชนะความแข็งของมันน้ำก็มีชีวิตไม่ว่าจะใสหรือขุ่น ไม่ว่าจะใหญ่เท่ามหาสมุทรหรือเล็กเพียงตาน้ำ หากจะเปลี่ยนลักษณะเฉพาะของมันทำลายชีวิตมันก็ต้องต้มหรือใช้แดดเผา ชีวิตคือการดำเนินไปตามรูปร่างลักษณะ ในเมื่อวิถีแห่งฟ้าคือกฎของตัวมันเองเช่นนั้นถ้ามันมีชีวิตชีวิตของมันก็คือการรักษากฎเหล่านี้ให้คงอยู่ตลอดไปหนิงเสวี่ยไม่รู้แล้วจริงๆว่าควรพูดอะไรดีที่ตอนนี้มีอาหารมาวางที่โต๊ะแล้ว สามคนกินอาหาร18อย่างเป็นมื้ออาหารที่ฟุ่มเฟือยมาก จอมปราชญ์คีบอาหารให้สั่งๆอยู่ตลอดและแนะนำอาหารแต่ละอย่าง อาหารจานนี้เจ้าต้องลองดูเด็กน้อยที่น่าสงสารติดตามเจ้าหนิงเสวี่ยนานหลายปีไม่ใช้ชีวิตให้สุขสบาย โลกนี้ไม่รู้มีของอร่อยและเรื่องน่าสนุกมากมายเท่าไหร่ ไรวันนี้เจ้าก็ติดตามข้าใช้ชีวิตให้เพลิดเพลินเถอะ เพิ่งกินขาแพะย่างต่อด้วยชิมอาหารแคว้นซ่งหนิงเสวี่ยก็สั่งฝืนกินจนแทบรับไม่ไหวดีที่จอมปราชญ์เป็นปีศาจกินจุกวาดอาหาร18อย่างจนเรียบเหมือนลมพายุกวาดพื้นพระสุธา จอมปราชญ์ประคองน้ำแข็งขึ้นดื่มเพื่อล้างคอดูมีความสุขมากหนิงเสวี่ยเรอออกมา พอนึกถึงคำพูดที่จอมปราชญ์พูดเมื่อครู่อารมณ์ก็ตึงเครียดเหมือนกระเพาะอาหารที่ตอนนี้มันเช็ดใบหน้าที่ค่อนข้างชาเตรียมจะถามให้เข้าใจ จอมปราชญ์วางถ้วยลงกล่าวว่า เอาเทียนมีลักษณะสองอย่างหนึ่งคือกฎที่เป็นรูปธรรมสองคือมันต้องรักษากฎเหล่านี้ไว้ซึ่งแสดงว่ามันก็มีชีวิตเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆดังนั้นสิงเสวี่ยถามจอมปราชญ์ชี้โต๊ะที่มีถ้วยชามวางระเกะระกะพลางกล่าว คนเราหากจะมีชีวิตได้ย่อมต้องกินอาหารในเมื่อมันมีชีวิตก็จะต้องกินอาหารหนิงเสวี่ยมองจานกับข้าวที่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้ม พลันรู้สึกหวาดกลัวและขนคลื่นไส้